เอาละฮะท่านผู้ชมครับมาตามประเด็นนี้กันหน่อย หลังจากที่คนที่เขาทำประกันโควิดกับทางทิพยประกันภัยทำเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเขายื่นเคลมปรากฏว่าบางรายเนี่ยก็เจอปัญหาติดขัดที่ว่าทางบริษัทบอกว่าไม่เข้าเงื่อนไขความคุ้มครองหรือว่าทางบริษัทก็บอกว่าหลักฐานเอกสารที่ส่งมาให้กับทางบริษัทพิจารณาเนี่ยเอกสารยังไม่พอขอเอกสารเพิ่ม
ค่ะ
นะฮะทางผู้เอาประกันภัยเนี่ยเขาบอกเอ๊ะเป็นการประวิงเวลาหรือเปล่า
อืม
ดึงเวลาหรือเปล่านะฮะแล้วคนกลุ่มตรงนี้เนี่ยก็มีจำนวนไม่น้อยเลยนะฮะ
ค่ะ
เมื่อต้นสัปดาห์เขารวมตัวกันเนี่ยนะเดี๋ยวขอภาพเลย รวมตัวกันเสร็จไปเลยฮะ โอ้โห ดูเลยฮะมาชุดใหญ่เลย
โอ้
ไปที่บริษัททิพยประกันภัยใส่ชุดดำไปเลยนะฮะเกือบสามร้อยคนนะคุณโอ
ค่ะ
นะฮะคือเมื่อเสาร์ที่แล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสไปสัมภาษณ์คุณสมพรสืบถวิลกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่ทิพยประกันภัยก็ประเด็นพวกนี้แหละฮะ ผมก็ดูจากเนื้อข่าวว่าประชาชนเขาเดือดร้อนอะไรอย่างไร ประเด็นไหนที่ยังสื่อสารกันยังไม่เข้าใจผมก็ไปถาม แล้วก็เรานำเสนอกันไปเมื่อเสาร์ที่แล้วนะฮะท่านก็ชี้แจงเป็นข้อๆเลย ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมทิพยะ บางคนนะถึงจ่ายเงินคุ้มครองได้บางคนถึงไม่เข้าเงื่อนไขนะฮะก็เดี๋ยวตามกันดูในเสาร์ที่แล้วได้ถ้าอยากจะฟังกันเต็มๆนะครับแต่เดี๋ยวผมขอเล่าเหตุการณ์ตรงนี้ก่อน นะ ซึ่งในวันนั้นเองเนี่ยนะฮะทางทิพยประกันภัยเขาก็มีการเตรียมพร้อมต้อนรับคนที่มาเรียกร้องนะครับโดยมีคณะผู้บริหารท่านก็แสดงความเห็นอกเห็นใจเข้าใจลูกค้าที่มารวมตัว ก็ได้พูดคุยเจรจากันที่ด้านหน้าตึกสำนักงานใหญ่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เข้ารับการทบทวนสิทธิ์สามารถทำได้ทันทีซึ่งทางทิพยประกันภัยเขาจัดที่รับรองด้วยการแบ่งกลุ่มผู้ป่วยเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะฮะ คือกลุ่มที่หนึ่งผู้ป่วยโควิดรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือนอนในโรงพยาบาลสนามเคสเนี่ยบริษัทจะเร่งดำเนินการให้เลย กลุ่มที่สองผู้ป่วยโควิดรักษาตัวใน Hospital กลุ่มที่สามผู้ป่วยโควิดรักษาตัวใน เอช ไอ ซี ไอ Hotel Isolation นะฮะกลุ่มนี้เนี่ยไม่สามารถจ่ายได้ เพราะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขกรมธรรม์แต่ครับแต่บริษัทจะอนุโลมจ่ายถ้าผู้ป่วยมีภาวะเสี่ยงตามเงื่อนไขของคปภ.ซึ่งคปภ.เขาออกประกาศมาล่าสุด ในเงื่อนไขการอนุโลมได้นะครับก็อันนี้ก็ว่ากันไปตามเงื่อนไขนะฮะ ซึ่งเบื้องต้นก็มีลูกค้าส่วนหนึ่งที่เข้าข่ายแล้วก็จะรีบดำเนินการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ทางผู้บริหารของทิพยะก็ชี้แจงกับสื่อซึ่งวันนั้นก็มีสื่อไปร่วมทำข่าวด้วยนะฮะก็บอกว่าการเคลมเข้ามาเนี่ยอันเนี้ยเยอะจริงๆถึงขนาดต้องเกณฑ์พนักงานฝ่ายอื่นๆมาช่วยรับเคส โดยกำหนดเงื่อนไขต่างๆอาจจะมีหลุดไปบ้างอันนี้ทางบริษัทก็ยอมรับมานะฮะ จึงอยากให้มาบอกมาพูดคุยนำเอกสารมาให้ทางทิพยะเพื่อทบทวนการพิจารณาสิทธิ์อีกครั้งหนึ่ง และตั้งแต่เริ่มขายกรมธรรม์ประกันภัยโควิดคุ้มครองภาวะโคม่าอันนี้คือโปรแกรมแรกนะฮะที่ทางทิพยะเขาขายตอนนั้นเนี่ยเขาขายประกันภัยโควิดคุ้มครองโคม่าไงนะฮะจนถึงปัจจุบันเนี่ยบริษัทมียอดจ่ายเคลมประกันภัยโควิดแล้วกว่า สามพันแปดร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย ล้านบาท ส่วนใหญ่กรมธรรม์จะหมดความคุ้มครองกันในช่วงเดือนพฤษภาคม หกห้า จำนวน หนึ่งล้านหกแสน ถึง สองล้านฉบับนะฮะ ซึ่งทางทิพยะเขาก็บอกเลยว่าไม่กระทบต่อความมั่นคงของทิพยประกันภัยสามารถจ่ายได้ทุกเคสที่เข้าเกณฑ์พิจารณา ทางด้านผู้เรียกร้องสิทธิ์บางคนก็เข้าทบทวนการพิจารณาแล้วก็เคลมได้ในวันนั้นนะฮะแล้วก็ยังมีบางส่วนที่เขาก็เดินทางไปที่คปภ.เพื่อไปร้องเรียนกันต่อ นี่นะฮะอันนี้คือภาพที่ทางคปภ.และทิพยประกันภัยเนี่ยเขาประชุมกัน เพื่อหาข้อสรุปจากปัญหาที่เกิดขึ้นที่ว่าไปเนี่ยนะฮะ ประชุมกันได้ข้อสรุปเรียบร้อยละหลายๆท่านน่าจะได้เห็นข่าวตรงนี้กันแล้วนะฮะคปภ.เขาก็จะให้ทิพยประกันภัยเร่งดำเนินการ ห้า ประเด็นดังนี้นะฮะคือ หนึ่ง ทิพยประกันภัยจะจัดตั้งทีมเฉพาะกิจขึ้น เพื่อเร่งรัดแก้ปัญหาข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นให้รวดเร็วและเป็นธรรม ก็จะประสานงานกับสำนักงานคปภ.อย่างใกล้ชิดนะฮะ ข้อที่สองกรณีการโต้แย้งความจำเป็นทางการแพทย์หากบริษัทประสงค์จะตรวจสอบหรือโต้แย้งดุลพินิจความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาเมื่อบริษัทดำเนินการแล้ว ถ้าแพทย์ผู้ทำการรักษาผู้เอาประกันภัยเนี่ยเขามีความเห็นเป็นประการใดให้บริษัทยึดตามนั้นไปเลย แต่ถ้าติดตามจากแพทย์ผู้ทำการรักษาผู้เอาประกันภัยแล้วแต่ว่าคือก็เข้าใจนะฮะว่าบางทีเนี่ยทางบริษัทฝ่ายเคลมเขาบอกว่าเอ้ยเอกสารที่หมอเขียนมายังไม่ชัดเจนข้อมูลยังไม่เพียงพอขอให้ผู้เอาประกันภัยไปขอมาเพิ่มได้ไหม
อืม
ผู้เอาประกันภัยวิ่งกลับไปที่โรงพยาบาลที่รักษาปรากฏว่าโอ้โหผู้ป่วยล้นเลยกว่าจะตามตัวคุณหมอกว่าจะได้คิวคุณหมอ มันนานอะ
ค่ะ
นะฮะถ้ากรณีแบบนี้จะทำยังไงนะฮะบริษัทจัดส่งทีมแพทย์ของบริษัทเข้าไปประสานตรวจสอบข้อเท็จจริงจากแพทย์ผู้ทำการรักษาหรือโรงพยาบาลในแต่ละกรณีโดยเร็วอ่ะอันนี้ก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เอาประกันภัยนะฮะข้อที่สามในการตรวจสอบรายชื่อและเอกสารประกอบเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนให้บริษัทเร่งดำเนินการตรวจสอบเอกสารของผู้เอาประกันภัยหากพบว่าเอกสารยังไม่ครบให้บริษัทประสานแจ้งผู้เอาประกันภัยให้จัดส่งเอกสารเพิ่มเติมเพื่อประกอบการพิจารณาโดยเร็ว โดยสำนักงานคปภ.จะดำเนินการตรวจสอบเอกสารของผู้เอาประกันภัยควบคู่ไปด้วย ข้อที่สี่นะฮะกรณีผู้เอาประกันภัยไม่มีประวัติการรักษาพยาบาล หรือมีประวัติการรักษาพยาบาลแต่ระบุรายละเอียดไม่ครบถ้วน เรื่องนี้นะฮะบริษัทก็สามารถใช้เอกสาร เอ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ที่บริษัทจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เอาประกันภัย โดยผู้เอาประกันภัยเนี่ยก็สามารถยื่นเอกสารดังกล่าวแทนประวัติการรักษาได้นะครับเพื่อประกอบการพิจารณาเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนของผู้เอาประกันภัยซึ่งค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการตรงนี้เนี่ยนะฮะ ทางบริษัทเนี่ยก็จะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของค่าสินไหมทดแทนทั้งนี้ไม่เกินจำนวนความคุ้มครองที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์และข้อสุดท้ายข้อที่ห้านะฮะที่คปภ.กับทิพยะเขาหารือร่วมกัน คือบริษัทพร้อมจะจ่ายเคลมตามสัญญาประกันภัยให้กับผู้เอาประกันภัยอย่างมีประสิทธิภาพเป็นธรรมและรวดเร็วอ่ะนี่นะฮะก็เป็นข้อสรุปที่คปภ.กับทิพยประกันภัยเขาหารือร่วมกันนะฮะ
ค่ะ
ส่วนผู้ที่ทำประกันเอาไว้แล้วคิดว่าเข้าเกณฑ์พิจารณาเนี่ยก็สามารถไปยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ที่ทิพยประกันภัยเลยนะฮะซึ่งทางทิพยประกันภัยเขาก็ยืนยันว่าถ้าเป็นไปตามสัญญาก็พร้อมจ่ายค่ารักษาโควิดค่าชดเชยรายได้ในทุกกรณีอย่างรวดเร็วและเป็นธรรม
ค่ะ